สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ มาพบกันแล้วครับคลิปนี้ก็จะต่อเนื่องจากคลิปที่แล้ว ในเรื่องของการทำปุ๋ยหมักใบก้ามปูในวงตะข่ายหรือปุ๋ยหมักซุปเปอร์พอด1นะครับ ที่มาต่อเนื่องกันนี้เพราะว่ามีพี่น้องเราสอบถาม นะมาหลายท่านว่าหลังจากหมักไปแล้วเนี่ย เรายังสามารถเติมได้อีกไหม นะเติมได้กี่ครั้งนะครับ ก็สำหรับของผมเนี่ยครับหมักไปได้1อาทิตย์แล้วเนี่ย ตอนนี้ก็ยุบลงไปประมาณ20เซนยุบลงไปเนี่ย ประมาณ20เซน นะก็เติมได้วันนี้ผมก็จะมาเติม ให้มันเต็มวงบ่อนะครับ ในการเติม นะครับในการเติม พี่น้องเราอาจจะ เติม1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง4ครั้งก็ได้ อยู่ที่เรามีวัตถุดิบนะครับมีวัตถุดิบสำหรับผมจะเติมอีก2ครั้ง เติมครั้งนี้ก็ มันยุบไปครั้งหนึ่งผมเติมครั้งหนึ่งแล้วก็จะหยุดแล้วครับจะพอละ นะครับแล้วก็จะดูแลเรื่องน้ำเรื่องอะไรให้มัน มีความชื้นอยู่ตลอดเวลา จะให้มันได้ย่อยสลายไวๆ นะครับถ้าเรามีวัตถุดิบหรือเรามีวงตะข่ายวงเดียวเนี่ยแต่เรามีวัตถุดิบเยอะ อยากจะเติมเรื่อยๆมันยุบอยากจะเติมอยากจะเติมยุบก็จะเติมยุบก็จะเติมก็ การเติมต่างๆก็ให้อยู่ภายใน1เดือนนะครับเดือนที่2ก็ไม่ต้องเติมแล้วนะครับเพราะว่ามันจะเริ่มย่อยสลายแล้ว นะเติมภายใน1เดือนนะครับอันนี้ผมก็จะมาเติมตรงนี้ก่อนวันนี้ผม วันนี้เทอย่างนี้เลยนะครับเพราะว่า สัดส่วนอะไรผมถนัดอยู่แล้วผม ทำทุกวันทำทุกครั้งทำบ่อย จนชำนาญนะครับ ก็จะเติม ลงไป นี่ก็จะเต็มวงไงท่านผู้ชม เมื่อเติมเสร็จก็จะเติมน้ำก่อนครับ เราจะรดน้ำก่อนให้พวกนี้มันมีความชื้นนิดหน่อย ให้ใบก้ามปูมีความชื้นบ้าง ใบก้ามปูนี่มันจะเล็กนะท่านผู้ชมเวลารดน้ำก็ถ้า เป็นไปได้เราก็จะคุ้ยเขี่ยมันหน่อยนึง นะ คุ้ยเขี่ยแล้วก็รดข้างล่าง อย่างน้อยให้มีความชื้น นะให้มีความชื้นติด อยู่กับใบก้ามปูเรานะครับถ้าเรารดแต่ข้างบนอย่างเดียวมันไม่ค่อยลง นะครับเพราะตัวรดใหม่ๆเนี่ยมันไม่ค่อยลง มันต้องใช้เวลาหลายวันนะครับกว่าจะซึมลงเนี่ย เพราะนั้นเราทำกองปุ๋ยใหม่ๆ ต้องหมั่นดูแลน้ำทุกวันนะครับเพราะว่า โดยเฉพาะช่วงอาทิตย์แรกเนี่ย ต้องดูแลทุกวัน นะครับต่อไปถ้ามันมีความชื้น อยู่คงที่มาแล้วเนี่ยเราจะลดวันเว้นวันวันเว้นวันก็ยังได้นะครับ ช่วงแรกๆอาทิตย์แรกเนี่ยต้องรดน้ำให้ฉ่ำ นะครับ เพื่อกว่ามันจะซึมลงไปข้างล่างอีกนะครับ ไม่ใช่รดแต่ข้างบนนิดเดียวแล้วก็ไปเลยนะครับรดเยอะๆรดเยอะๆให้มันซึมลงไปข้างล่างนะครับ แล้วก็เช่นเคยทุกๆ10 วันก็ ทำไม้เล็กๆทำไม้แหลมๆมาแทงลงไป แทงลงไปแล้วก็ เติมน้ำเอาสายยางกรอกน้ำลงไป ให้มันซึมลงไปชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3อะไรที่เราทำไว้ชั้นข้างล่างเนี่ย ก็ทุกๆ10 วันก็มาเติมแบบนี้นะครับ ปุ๋ยของเราก็จะมี ความชื้นทั่วถึง เพราะว่ากองปุ๋ยลักษณะนี้เราไม่ได้กลับกองไม่ได้พลิกกอง เราทำแล้วก็ตั้งไปเลยให้มันย่อยสลาย ถ้าทำแล้ว ความชื้นไม่เพียงพอ ความชื้นมีน้อย มันก็ไม่ย่อยครับมันก็ยังเป็นใบเหมือนเดิม นะครับจะตั้ง5 เดือน6 เดือนเป็นปีก็ยังเป็นใบเหมือนเดิม ถ้าความชื้นเราไม่เพียงพอนะครับ เสร็จแล้วก็จะเติมขี้วัวไว้ด้านบนนี้ ขี้วัวร้อนเลยนะผมเอาใส่กระสอบแล้วก็ เอาไปซ้อนกันไว้นะขี้วัวก็หมักร้อนเลย นะครับ เป็นไอขึ้นมาเลยร้อนเลย รู้สึกร้อนเลยนะครับเนี่ย ให้มาบ่มตรงนี้ต่อ เพราะว่าขี้วัวที่ซื้อมาเนี่ยมันมีความชื้นนิดๆความชื้นประมาณ 30% แล้วก็เอามาใส่กระสอบทับๆกันไว้เนี่ย มันก็เกิดกระบวนการหมักในกระสอบอีก นะครับเกิดกระบวนการหมักในกระสอบอีก เมื่อเราใส่อย่างนี้ก็เหมือนเดิมท่านผู้ชม ก็เติมน้ำเหมือนเดิม รดน้ำให้ขี้วัวมันเปียกแล้วก็มันก็จะได้ ไปช่วยย่อยสลายใบก้ามปูของเราเนาะ จุลินทรีย์มันก็จะได้ทำงาน นะจุลินทรีย์มัน จะได้ทำงาน ถ้าไม่มีความชื้นไม่เพียงพอจุลินทรีย์ก็ไม่ทำงานนะครับไม่ช่วยย่อยให้เรานะครับต้องสำคัญก็คือเรื่องน้ำนี่แหละ เพราะมันจะไปเกี่ยวพันกับจุลินทรีย์ นะครับจุลินทรีย์ที่จะช่วยย่อยจุลินทรีย์ก็อาศัยความชื้น มีความชื้นเมื่อไหร่มันถึงจะย่อยได้นะครับ ท่านผู้ชมครับในการทำปุ๋ยหนึ่งกองหนึ่งกองตรงเนี้ย นะครับเห็นที่เห็นเต็มๆตรงเนี้ย เราจะใช้ขี้วัวอยู่4กระสอบ นะ4กระสอบ ก็120 บาท นะ120 บาทถ้าเราทำขายแบบ ไม่แพงมากกิโลละ10 บาทเราก็จะได้ 2,000 นะครับเราก็มีกำไร เยอะแยะ นะหรือว่าถ้าเราขาย กิโลละ20 บาท25 บาทหรือ30 บาทเราก็ยิ่งจะมีกำไรมีรายได้เยอะ ก็พี่น้องเรานะครับหลังจากที่ชมคลิปผมแล้ว นะครับไปหัดทำปุ๋ยอาจจะทำปุ๋ยเล็กๆก่อนในกระสอบก่อนในตะกร้าใน อะไรก่อนถ้าอาจจะขยายมีพื้นที่อาจจะขยายทำเป็นวงตะข่ายแบบนี้ ทำไว้ใช้ในบ้านในเรือนในสวน นะที่เหลือก็แบ่งขายก็แบ่งขาย ถ้าเราคิดต่อยอดออกไปอีก มีวัตถุดิบเยอะทำวงตะข่ายเพิ่มอีก3วง5วง เราก็จะมีรายได้เสริมรายได้เพิ่มจากการทำปุ๋ย นอกเหนือจากที่เราปลูกผักปลูกนู่นปลูกนี่ ได้ปุ๋ยไว้ใช้เองแล้วก็ยังมีรายได้จากการทำปุ๋ยอีกนะครับอันนี้ก็ฝากเป็นข้อคิดให้กับพี่ๆน้องเราเนาะถ้าท่านใดคิดอยากจะไปต่อยอดอยากจะไปทำ นะครับมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรทำแบบง่ายๆนะครับ ปัจจัยการทำปุ๋ยก็คือในเรื่องของการดูแลเรื่องความชื้นเท่านั้นเองครับดูแลความชื้นดีปุ๋ยก็ย่อยสลายไวนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้า นะครับวันนี้ก็พามา ดูวิธีการเติมปุ๋ยนะครับที่หลายท่านสอบถามมาว่าเติมได้ไหมเติมได้อีกกี่ครั้งเติม ได้เรื่อยๆไหมหรือว่าจะต้องพอแล้วนะครับอันนี้ก็มาทำให้ดูและมาพูดให้ฟัง ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ